นะผมก็บอกว่าครูมาใหม่ๆก็ไม่ค่อยจะรู้จักสนิทเท่าไหร่เพราะว่ารับครูเนี่ยผมไม่รับเอง ผมนี่โชคดีอย่าง ครูผมเจ้าที่400กว่าคนเนี่ยนะ ไม่มีลูกจ้างไม่มีลูกของหลานของบริษัท ETEC มาทำงาน เพราะผมเป็นเงื่อนไขที่ผมทำงานตั้งแต่ต้น ผมบอกว่าครูทุกคนเจ้าหน้าที่ต้องผ่านกระบวนการในการทดสอบ ครูเนี่ยเวลามาสอบเนี่ยมีคณะกรรมการของโรงเรียน5คน ของกรรมการบริษัทอีก5คนเอาคนละ50คะแนนมาแชร์กัน เพราะฉะนั้นมาสอบก็สอบคะแนนเมื่อก่อนผมเป็นกรรมการเองมีความภูมิใจมาเพื่อนฝากเฮ้ยเสิร์ชฝากลูกทำงานคน เฮ้ยมันไม่ได้ผ่านกรรมการโดนด่าแล้วมึงเป็นผอ.ไม่ได้ได้ไงช่วงหลังนี้จึงไม่มีเป็นกรรมการนะบอกไม่เอาให้ทีมงานไปทีมงานโดนด่าแทนนะครับผมไม่เกี่ยว <laughs> ผมก็ไม่ไปเป็นกรรมการเพราะนั้นเวลาผมก็รู้จักกับครูตอนที่เขามาแนะนำวัน ปฐมนิเทศครูใหม่ก็รู้จักเอ้านายอิสลาแล้วหลังจากนั้นแล้วก็ลืมไปแล้ว
ครับ
มีอยู่วันหนึ่งอาจารย์พิเชษ
อ๋อ
ชื่อได้อาจารย์พิเชษช่างยนต์ นะปิดเทอมก็แต่งชุดธรรมดานุ่งเกงขาสั้นมาเพราะว่าวันหยุดเขาเนี่ยเกงขาสั้นซ้ำส่วนมานั่งอยู่ใต้ต้นไทรหน้าคันเก้าไอ้คนนี้มันคุ้นๆไป <laughs> มาเรียนภาคค่ำป่ะเอ้ยมาเรียนภาคเสาร์อาทิตย์คือมันปวสไอ้วะเนี่ย ก็เดิน นี่เธอ จบแล้วมาเดี๋ยวถ้าไม่มีงานทำบอกครูนะ หันมาบอกผอ.ผมอยู่มา3 ปีนะ <laughs> เรื่องจริงผมก็บอกอุ้ยตายขอโทษที ก็บอกเป็นเรื่องปกติเราจำไม่ได้ไงไม่ใช่ว่าเสียฟอร์มก็จำไม่ได้ก็จำไม่ได้เมื่อจำไม่ได้ขึ้นมาก็เราก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่เราก็โอเคเพราะนั้นในเรื่องของการที่ เราไม่มี ในส่วนของ ลูกหลานบริษัทเข้ามาทำงานในส่วนฝั่งโรงเรียนเนี่ย มันเป็นก็บอกบริษัทว่านั่นคือจุดยืนที่ทำให้อีเทคอยู่ได้ ถ้าลูกของ ประธาน
ครับ
มาช่วยงาน
ลูกกรรมการมา
ลูกรองประธานมาครูเนี่ยก็จะเริ่มแล้ว เฮ้ยตกลงมันพวกใครวะเพราะว่าเรื่องของสามัญสำนึกของครูเนี่ย ลูกหลาน หุ้นเจ้าของเนี่ยมันโอ้โหยิ่งใหญ่
เจ้าของ
อะไรก็ครับ ดีครับดีอะไรดี
ดีครับผมดีครับนาย
ดีก็มาใช่ครับผมเหมาะสมกับท่านแหละตามที่พันเอกทศศักดิ์บอกไอ้พันเอกแก้วหลักบอกเพราะนั้นถึงเวลาจริงๆแล้วมันก็จะ แบ่งพวกโดยที่ไม่รู้ตัว นะฮะไม่มันไม่พวกเราแล้วมันมีพวกลูกประธานพวกลูกกรรมการพวกนี้ขึ้นมาแล้วแต่ละคนนี้ก็ใหญ่ทั้งนั้นแหละ นี่จินตนาการมันไม่มีมันก็เลยทำให้แบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าขึ้นมา นั่นคือบอกบริษัทว่าตราบใดที่อีเทคยังไม่มีปัญหานี้ก็คือปัญหาแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าเพราะท่านไม่เอาลูกหลานมาทำ ถ้าลูกหลานจะทำก็ต้องไปทำในส่วนของบริษัทอีเทคการเงินรับจ่ายซื้อของอะไรไปอย่าไปทำงานโรงเรียน เพราะให้มืออาชีพมาทำพูดไว้กลัวเขาให้เราออก <laughs> นะ <laughs> ก็นี่คือต้องให้มืออาชีพมาทำแต่ตราบใดที่เรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องเข้าไปดูแลทุกอย่างทำทุกอย่างขึ้นมา มันจะเป็น ก็ไม่รู้นะสไตล์มันต่างกัน
ครับ
คือถ้านี่ที่วันนี้พูดให้ฟังตามสไตล์ของผมอะผมก็ทำผมอย่างเงี้ยเพราะว่าบริบทมันต่างกัน เมื่อบริบทมันต่างกันจะบอกให้เหมือนกันมันไม่ได้บางคนมาดูงานกับผม มีเทคมีทั้งหมด10ฝ่าย1รอง1ผอ.ไปตั้ง10ฝ่าย1รองขึ้นมามีนักเรียน500คนก็เจ๊งตั้งแต่เริ่มต้นคิดแล้ว มันเป็นไปไม่ได้นะฮะมันก็ต้องเริ่มต้นในสภาพของความเป็นจริงเมื่อเริ่มต้นสภาพของความเป็นจริงขึ้นมามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่ามันจะทำให้องค์กรนั้นอยู่ได้ นะครับเมื่อองค์กรนั้นอยู่ได้ขึ้นมาเนี่ยที่บอกว่าเราต้องอยู่ด้วยพื้นฐานของการทุ่มเทอย่างจริงจังแล้วก็ทำงานอย่างจริงจังขึ้นมานะครับอันนี้โอเคนะครับอันนี้เพราะนั้นเมื่อ
ครับ
ครูเขารักผู้บริหารหรือผอ.เขาก็ถ่ายทอดความรู้สึกตรงนี้เข้ามาไปสู่เด็กนักเรียนนะครับ เราจะสู่ขบวนการที่เรียกว่า โรงเรียนเรามีคุณภาพ เราไม่ต้องไปบอกโรงเรียนเรามีคุณภาพเนี่ยหมายความว่าเป็นตัวเด็กที่มีคุณภาพตัวเด็กที่มีคุณภาพนั้นหมายความว่าตัวเด็กเขาเนี่ยเขาจะต้องสู่ขบวนการในการเขาเรียกว่า ทดสอบเราจะมีการประเมิน เราใช้คำว่าประเมินที่เรียกว่า360องศา การจะลด เขาเรียกว่าลด pressure หรือลดแรงกดดัน ของตัวครู นะ คือหมายความว่าครูทุกคนเนี่ย สิ้นเทอมเนี่ยต้องถูก นักเรียนทุกคนประเมิน นะครับพอดีวันนี้ไม่ได้เอา เข้า PowerPoint สามารถเข้าได้นะครับ ครูทุกคนเนี่ยต้องถูกนักเรียนที่สอนสมมุติว่าเธออิสราสอนนักเรียน500คน เราไม่ใช้ระบบของการประเมินโดยการสุ่ม
ครับ
แบบ exit poll หรือไอ้ที่ว่าสุ่มระบบของการเรียนขึ้นมาแล้วบอกว่าสุ่มกี่เปอร์เซ็นต์ เลือกตั้งผู้ว่าสุ่มมา1,000 คนจากเป็นล้านคนแล้วบอกว่าความน่าจะเป็นคนนี้ได้ก็เจ๊งอะไรกระเทเบเพราะว่าครูเราเนี่ยไม่ยอมรับความจริง
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าสุ่มมาแล้วก็ไปสุ่มไอ้เด็กที่มันไม่ชอบอ่ะก็ผมก็ไม่ดีดิ มีอยู่วันหนึ่งทางในเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วที่ แปดริ้ว มีบริษัทที่ทำหมู่บ้านขึ้นมาทำไปให้บริษัท มีคนหนึ่งที่จะทำหมู่บ้านให้บริษัทหนึ่งไปทำโพล มันก็นั่งกินเบียร์กันติ๊ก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 ไปโอ้ทำได้เปิดทำเจ๊งเพราะว่ามันไม่ใช่ของจริง เช่นเดียวกันในเรื่องของเด็กนักเรียนเนี่ย เราจะประเมินผลว่าเด็กเขาเนี่ยเขาครูเขาสอนอย่างไรนะครับเราต้องให้เด็ก ประเมินนะครับประเมินเพราะนั้นเป็นหน้าที่ของครูที่จะต้องคำสอนให้เด็กรู้เรื่องนะครับเราก็ให้เด็กประเมินเมื่อประเมินขึ้นมาเนี่ยคำถามผมเนี่ยนะมันอาจจะไม่เหมือนกับทางหลักวิชาการทั่วไปก่อนที่จะมีกล้องวงจรปิดเนี่ย สมมติคำถามข้อหนึ่ง ถามเรื่องของการเข้าห้องเรียน การเข้าห้องเรียนเนี่ยเราจะไม่ถามว่า อาจารย์สมมติประเมินอาจารย์อิสราอาจารย์อิสราเข้าห้องเรียน5หมายถึงตรงหรือดีมาก4ดี3ปานกลางก็ว่าไปคนไทยตอบ3กับ4ออกมาไม่ได้เรื่องอะ ถามคำถาม3ข้อ1สมมติหัวข้อเป็นนายอิสรานักเรียนมาก่อนอาจารย์อิสรา2นักเรียนมาพร้อมอาจารย์อิสรา3นักเรียนมาหลังอาจารย์อิสราก็แค่นั้นนะก็ได้คำตอบแล้วถ้าเด็กมันบอกว่ามันมาก่อนแสดงว่าครูมาสาย แสดงถ้าเด็กมาตอบมาพร้อมกันแสดงว่ามาพร้อมๆกันถ้าเด็กบอกว่ามาหลังอาจารย์อิสระแสดงอาจารย์อิสระมาก่อนครูมาก่อนเด็กแล้วเด็กก็แค่นั้นทำหาง่ายๆมันได้คำตอบที่ชัดเจน แล้วถามว่าสอนดีไหมเนี่ยเป็น concept นะก็ถามตรงๆเลยนักเรียนเรียนกับอาจารย์นี้เรียนรู้เรื่องกับไม่รู้เรื่องตอบเลยไม่ต้องไปวิเคราะห์มาก รู้เรื่องไม่รู้เรื่องแล้วอีกคำถามข้อมา แล้วเพื่อนเรียนรู้เรื่องไหมรู้เรื่องไม่รู้เรื่องเป็นหน้าที่ครูกูจะสอนวิเคราะห์สังเคราะห์ถอนแบบจำถอนแบบเป็นเรื่องของคุณที่ให้เด็กมันรู้เรื่องว่าเด็กมันจะเอา concept ว่าเรียนรู้เรื่องกับไม่รู้เรื่องมีคำถาม10กว่าข้อ ไฮไลท์อยู่ข้อที่10จำได้ นักเรียนเคยเห็นพฤติกรรมไม่เหมาะสมฉันชู้สาวกับ ครูกับนักเรียนไหมการจับการกอดการจูบการอะไรก็ได้โอ้โหถามว่ากันกอดกันจูบเลยเหรอบอกไม่ใช่ไอ้ผู้ชายบางคนนะมันเห็นเด็กผู้ชายอวบๆมันไปกอดแบบลูกรักที่ไหนไปหอมแก้มเด็กมันเด็กมันจะอ้วกแตกอยู่แล้วนะฮะ มัน <laughs> ก็จะถามอย่างนั้นเพราะบางทีเนี่ยเราจะรู้ข่าว ไปพร้อมๆกับคนทั่วประเทศคือออกทีวี
ครับ
นะฮะพ่อแม่ไปร้องเรียนหรืออะไรขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้น คนที่จะรู้ข่าวดีก็คือตัวเด็กนักเรียนมันรู้ว่าครูไปจีบเด็กก็เปล่า นะเพราะฉะนั้นเด็กมันก็จะมาฟ้องทาง การประเมินใช่ไหมมันก็จะรู้เลยว่า ครูเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้เมื่อประเมินขึ้นมา ปุ๊บเราจะลด pressure ของครู ที่จะมีความรู้สึกว่าโอ้โหเด็กประเมินเราอึดอัด เหมือนกับครั้งแรกที่ผมติดกล้องวงจรปิดทั้งโรงเรียนเราเมื่อปี52ประมาณนัก300จุดปัจจุบันนี้ติดประมาณนัก400กว่าจุด นะผมไม่ถามเด็กนักเรียนนะถามครูเราไปถามเหมาะสมไหมจะติดไหมไม่ถามมาติดเลยทำโครงการติดกล้องวงจรปิด เมื่อติดกล้องวงจรปิดขึ้นมา เด็กก็ถามอยู่ในอีเล็กเตอร์โอ้โหผอ.ติดกล้องวงจรปิดเหมือนติดคุกเลยอ่ะ เหมือนมีคนแอบดู ผมก็ตอบไปว่าเอ้าเหมือนคนแอบดูลูกเวลาลูกขับรถผ่านไฟแดงก็ มีคนแอบดูสิลูกลูกไปเดินห้างลูกไปอยู่ในลิฟต์ก็มีคนแอบดูสิลูกแต่จริงๆแล้วเราไปทำงานที่ใดจะมีกล้องวงจรปิดทั้งนั้นมันก็เป็นเรื่องปกตินะฮะเป็นเรื่องปกติเพราะนั้นครูเราไม่ถามครูเวลาประถมนิเทศบอกว่าเราติดกล้องวงจรปิดไว้เพื่อที่จะให้ ครูมาสอนตรงเวลาเราประชุมครูบอกติดกล้องวงจรปิดไว้เพื่อดูเด็กมันมีปัญหาหรือเปล่า ก็แต่ครูก็รู้ว่าผอ.ตอแหลไปงั้น นะฮะ <laughs> พูดแรงไปหน่อยโทษทีนั่นก็คือสิ่งที่เราทำนะครับครั้งแรกเมื่อปี52ที่ผมติดกล้องวงจรปิดนะสอบถามเด็กนักเรียนเด็กเห็นด้วยประมาณ 0.8% เด็กเห็นด้วยนะเพราะว่าเมื่อ4 ปีที่แล้วเนี่ยมันเรื่องแบบอุ้ยมันเป็นเรื่องทำไมต้องมาติดทำไมอย่างงู้นอย่างนี้ขึ้นมาแต่สิ้นเทอม สอบถามเด็กเห็นด้วยเกือบ 90% เพราะว่า ครูผมเดินจากตึกนี้ถึงตึกนู้นระยะทาง200 เมตร บวกลบไม่เกิน5 นาทีเป็นหน้าที่ครูต้องสอนโอ้โหครูบอกผอ.ขาหนูสับเท้าแทบไม่ทันก็เป็นเรื่องของคุณนี่ มันไม่ถึงขนาดนั้นเพราะเป็นหน้าที่ของวิชาการต้องจัดอาจารย์สลาสอนตึกนี้ ชั้นชั่วโมงหนึ่งชั้นนี้มาอยู่ตึกนี้ก็จะพยายามตึก
ต้องพอเผื่อเวลาบ้าง
พยายามเพื่อเขาแต่ว่าบวกลบ5 นาทีก็เข้าก่อนออกหลังไม่เกิน10 นาทีต่อคาบก็โอเคมันก็ทำให้เด็กมาตรงเวลาเพราะว่าครูเรามาตรงเวลาไอ้ที่บอกว่าสมัยที่ผมเป็นเด็กนะก็ ครูมาสอน ครูไป ตรวจงานหน่อยนะครูไปห้องน้ำหน่อยนะครูไปกินข้าวนะถึงวันชั่วโมงก็มาเด็กก็ไป อะไรนะ ปั่นแปะเอานกประพับเป็นจรวดเปี้ยงกันบ้างอะไรกันบ้างชกกันบ้างนะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงแต่ว่า เรามีกล้องเป็นวอลลุ่มเป็นกล้องวงจรปิดสเปคแรกของเจ้าหน้าที่ที่ดูกล้องวงจรปิดหนึ่งไม่ใช่ครูอีเทไม่ใช่เป็นครูเจ้าหน้าที่ย้ายมาสองไม่ใช่เป็นศิษย์เก่าเพราะว่าอาจจะถูกล็อบบี้ได้และเกิดความเกรงใจต้องเป็นสเปคอื่นที่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับเรามาดูแล้วครูพวกนี้น่าสงสาร ไม่มีเพื่อนเลย
ครับ เราเน้นประเภทไม่ต้องการให้มีเพื่อน กลางวันก็ให้ไปกินข้าวคนเดียว
<laughs> คนเดียวเพราะว่าเขามีหน้าที่คือมีหน้าที่ดูทุกกล้องแล้วแต่ว่าโอ้ดูไปคือมันจะมีระบบที่เก็บ แหมเสียดายนะไม่ได้เก็บข้อมูลไว้มาดูระบบเก็บข้อมูลไว้แล้วก็ถึงเวลาก็ส่งเข้าไปในกล่องข้อความเพราะที่โรงเรียนนั้น
เก็บข้อมูลครับ
การบริหารงานทั้งครูนักเรียนใช้ระบบที่ว่าเป็น paperless หรือเป็นกล่องข้อความเด็กเวลาเราสั่งว่าเอ้าวันนี้มีอะไรนะเด็ก ผมฟังหน้าเสาธงผมก็ไม่ได้มาฟังไม่รู้เรื่องเครื่องเสียงไม่ดีคุยกันบอร์ดผมก็ไม่ได้อ่านบอกต่อไปนี้ไม่มี ทุกอย่างไปดูในกล่องข้อความก็ พูดง่ายๆก็คล้ายๆกับเมลส่วนตัวซึ่งอยู่ ในฐานข้อมูลในประวัติของเขาวันนี้ทางโรงเรียนมีข้อความอะไรที่จะสั่งเข้ามาให้ทำอะไรหยุดหรือไม่หยุดอะไรต่างให้ไปอ่านในกล่องข้อความ ครูเนี่ย ไม่มีเอากระดาษมาแปะที่หน้าปัจจุบันนี้เราไปใช้รูดบัตรแล้วนะใช้สแกนนิ้วมือไม่มีมาแปะว่าวันนี้ทำนู่นทำนี่ไม่คุณมีหน้าที่ไปอ่านกล่องข้อความเป็นหน้าที่ของคุณเราจะฝึกเด็กให้รับผิดชอบนะครูเราต้องรับผิดชอบด้วยเพราะนั้นใน
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนของเด็กที่จะต้องดูในระบบกล่องข้อความเด็กมี iPhone ไปดูที่ไหนก็ได้นะครับดูที่บ้านหรืออะไรก็ได้มันก็เพราะฉะนั้นแต่อันนี้อาจจะขออภัยด้วยถ้าอาจ จะพูดไม่ใช่เวอร์แต่ไปพูดที่จริงเราทำมานานไปแล้วเพราะว่าเราจะบริหาร นักเรียนประมาณเป็นหมื่นคนเนี่ยผมบอกบริษัท ETEC ว่าที่ผมอะไรขอค่อนข้างง่ายผมบอกว่าตอนที่มีนักเรียน 6,000 คน ผมจะ ดูแลเรื่องครูกับเจ้าหน้าที่เนี่ย ให้น้อยที่สุดก็คือให้เกิดขึ้นน้อยที่สุด มีนักเรียน 6,000 7,000 ถึง 10,000 คนเนี่ยผมจะไม่เพิ่มเจ้าหน้าที่ แต่ครูเราจะเพิ่มตามความเป็นจริงเพราะว่าให้ครูมาสอนวันอาทิตย์จันทร์เป็น extra money เขาเพราะฉะนั้นเราก็พยายามให้ครูมีรายได้พิเศษนะครับมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบริษัทก็ได้เงินเพิ่มขึ้นเพราะว่าเจ้าหน้าที่ธุรการอย่างกรณีวันหนึ่งเนี่ยนักเรียนออกประมาณ3มาไม่มา 3% 3% ประมาณเฉลี่ยแล้ววันประมาณสัก 7,000 คน 6-7,000 คน 3% ประมาณนัก 200-300 คน 200-300 คนใช้ที่คนเดียว นะครับในการที่ดูแลเรื่องนักเรียนไม่มาเรียนในวันนั้น ไม่ต้องทำอะไรที่มันเยอะแยะเมื่อก่อนเนี่ย ก่อนที่จะมีระบบออนไลน์ขึ้นมาเนี่ยนะครับเรามี
ไอที
12 แผนกต้องใช้คอมพิวเตอร์ 12 เครื่องก่อนที่จะมีเขาเรียกว่าอินทราเน็ต ประมาณนัก10กับ20 ปีที่แล้วเนี่ย 12 แผนกต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ 12 เครื่องใช้ปรินเตอร์ 12 ตัวใช้ครูเจ้าหน้าที่รับทั้งสัมภาษณ์ทั้งปริ้นออกมาเนี่ย1ชุดก็ประมาณ 2-3 คน วันนี้ 12 คนใช้ครูเจ้าที่เกือบ30 คนมีนักเรียนมาสมัครคนเดียวก็ดังเสียดอกเบี้ยไม่เลี้ยงกันอยู่แล้วแต่ปัจจุบันนี้เราใช้คอมพิวเตอร์แค่1หรือ2 เครื่องไม่เกิน3
ครับ
เครื่องในการที่เราจะเริ่มรับนักเรียนเพราะทุกอย่างผ่านระบบ IT ทั้งหมด เพราะนั้นเราจะ save คนตรงนี้นะครับเพื่อที่จะมีรายรับเพิ่มขึ้นผมถามว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ความลับ ETEC เราก็ถามว่าเรามีค่าใช้จ่ายเทอมละ 3,000 มีจัดรถฟรี30 กว่าสายค่ารถนี่10 กว่าล้าน ทุกอย่างฟรีตามที่ทาง กระทรวงให้มาแต่เราบริการข้างในเนี่ยเราบริการฟรีหมดทุกอย่างนะครับบัตรก็สามารถจะกินของกินอาหารบัตร one stop service ที่เป็น RFID นะครับทุกอย่างก็ดูจะดูบัตรเนี่ยถ้าวันไหนเด็กลืมบัตรนะไม่ต้องกินข้าวก็ทำบัตรใหม่เสียตังค์ไปนะฮะเพราะนั้นมันก็จะดูแลทุกอย่างจากระบบตรงนี้ขึ้นมามันจะ save บางคนบอกว่าโอ้โหเห็นโปรแกรมนี้แล้ว มันหลายๆตังค์แต่ต้องดูว่าถ้าคิดว่าโอ้โหโปรแกรมหลายตังค์ท่านเขียนได้ไหมท่านเขียนได้ก็ทำถ้าเขียนไม่ได้ท่านก็ต้องมาจ้างทีมงานของตัวเองอย่างของผมเนี่ย ทีมงานประมาณ 6-7 คนมีหน้าที่เขียนโปรแกรมอย่างเดียวล่าสุดที่ผมพูดวันไหนนะ ที่บอกว่าเอาของกลุ่มภาคกลาง กลุ่มภาคกลางเนี่ย ผมพูดว่า จากการสำรวจผู้ปกครองและนักเรียนวันปฐมนิเทศ ปัจจุบันนี้เด็กรู้ข้อมูลที่มาเรียนที่เราเนี่ยจาก เว็บไซต์ เกือบ 50% บางสาขา เช่นว่าพวกระบบที่เรียนเป็น เทียบโอนเนี่ยเกือบ 100% ดูจากเว็บทั้งนั้น เมื่อดูจากเว็บขึ้นมาไอ้ที่บอกว่าเอาเธอไปแล้วไปขอโรงเรียนนี้ไม่ให้ได้แนวก็ไปว่าเขาไปร้องรัฐมนตรีไปอะไรขึ้นมาเนี่ยมันเขาเรียกว่า ตีค่ายรอบนอก เราต้องตีรอบในตีรอบในก็คือ ต้องจัดเขาเรียกว่า ท่านเล่นไลน์ท่านมีเพื่อนในไลน์ท่านมีระบบที่มันเป็นก็เป็น Facebook เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยต้องทำตรงนั้นขึ้นมา กลุ่มนักเรียนที่เขามีกลุ่มของเขาเองขึ้นมาเนี่ยเขาเอาของดีๆเราเข้าไปในเฟซของโรงเรียนขึ้นมามันก็จะแชร์ไปเรื่อยๆเป็นลูกโซ่ เพราะนั้นสิ่งสำคัญก็คือตัวที่เป็นต้นแบบก็คือเว็บไซต์ อนุมัติมาณวันที่เท่าไหร่นะ 17 17ไอ้คนนี้มือหนึ่งในการเขียนเว็บไซต์ออกไปแต่งงานไปย้ายตาม
15 15 17เริ่มงานครับผม ภรรยาไปอยู่อีสาน
ภรรยาไปอยู่จังหวัดสุรินทร์หรือ กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ปรากฏว่าทำแล้วนึกว่าจะรุ่ง
กาฬสินธุ์ครับผม
ไม่รุ่งขึ้นมาก็ไปกล้ากลับมา ก็คุยกันว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเอาคนอื่นทำเว็บนี่ สมาชิกก็บ่นโอ้โหเว็บเขาก็ ของ vrcenter.net ทำไมมันไม่เคลื่อนไหวเลยเป็นเว็บตาย ก็บอกบริษัทว่า ขอจ้างคนนี้เข้ามา1คน เพื่อทำเว็บไซต์อย่างเดียวอย่างอื่นไม่ต้องทำเขียนเว็บไซต์พัฒนาเว็บไซต์อย่างเดียวเลยอย่างอื่นไม่ต้องทำ แล้วเอาของ vrcenter.net แถมไปด้วย เพราะฉะนั้นหลังจากอาจจะขอเวลาสักนิดหนึ่งนะสักเทอมหนึ่งเนี่ยเว็บ vrcenter.net จะกระฉูดวูดปุบปับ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 ไป ไม่รู้เป็นไรนะท้องเสียบ่ไม่รู้นะ แล้วก็ไอ้ที่อบรมประชุมสัมมนาเราได้ลักลอบในการดูดไปเรียบร้อยแล้ว
อยู่ในเครื่องเราหมดละเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเว็บไว้
ในเครื่องเรียบร้อยแล้วพร้อมกับวิดีโอ ถาม ร้อยเอกด็อกเตอร์อะไรนะ ก่อนเราไปเช้า
อ๋อนิติภูมิครับ
นิติภูมิเนี่ย ครูเป็นคนจำชื่อคนไม่ได้นะจำชื่อคนไม่ได้จำตัวเลขไม่ได้พูดไปแล้วก็เอ๊ะลงลืมกินข้าวยังวันนี้เนี่ยก็ว่าไปเพราะผมเป็นคนคิดเร็วนะ
อาจารย์จ๊อบมียาแก้ความจำเสื่อมครับ แต่ว่าแกจำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไร
นะฮะเมื่อกี้พูดเรื่องอะไร เรื่องเว็บไซต์
เว็บไซต์ครับ
เว็บไซต์เพราะนั้นเรื่องเว็บไซต์เนี่ยมันก็ต้องนึกภาพไปออกว่าเธอต้องทำเว็บ อยู่3แบบ แบบที่หนึ่งคนทั่วไปมาดูแล้วเจาะข้อมูลเข้าไปลึกเลยเป็นโจทย์ให้เว็บอันที่สองผู้ปกครอง นักเรียนเข้าไปถึงไม่ต้องไปโอ้โหคลิกไปเมื่อไหร่มันจะเจอทิ้งไอเด็กจะมาเรียนขอดูค่าเทอมโอ้โหพลิกไป3ตลบเข้าไปซอกนู้นซอกนี้หลืบนี้อะไรขึ้นมาถ้าไปดูเว็บท่านเองแล้วกัน อันนี้ผมเปรียบเทียบจากเว็บ ETEC นะบอกเฮ้ยเราจะดูเลยเพราะว่าเวลาคนเอาข้อมูลเข้าไปเนี่ย เรื่องตัวเองนั้นสำคัญทุกเรื่องเพราะฉะนั้นต้องใส่ไปให้เต็มเอียดเลยมันก็ตัวเองรู้คนเดียวฝ่ายอื่นเข้ามาดูเนี่ยโอ้โหหาแทบไม่เจอเพราะนั้นโจทย์ที่ให้ไป
ครับ
คนนอกเข้ามาต้องง่ายๆคลิกไปแล้วเจอเขาจะดูอะไร นะดูเรื่องของการเรียนไอ้กิจกรรมเนี่ยเราอยากให้เขาดูเขาไม่อยากดูหรอกเหมือนกับทำหนังสือจุลสารฉบับหนึ่งนะหนังสือได้แนวฉบับหนึ่ง เราเนี่ยใส่เข้าไปละเอียดยิบจนกระทั่งตัวอ่านแทบไม่ออกเพื่ออยากให้เขารู้ให้มากแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ใส่ใจไอ้คนที่ดูกันก็คือเราเองกับโรงเรียนคู่แข่งก็ดูละเอียดยิบเลยแต่คนอื่นไม่ดูหรอกเพราะหน้าที่ก็คือเราต้องทำให้มันดูง่ายๆคลาสสิกหน่อยเพราะนั้นเว็บเราต้องตั้งโจทย์ให้กับเขา
คู่แข่ง
ไม่ตั้งโจทย์เขาเข้ามาก็ทำขึ้นมาเพราะนั้นเราต้องการบริการคนข้างนอกให้เขามีความรู้สึกว่าเข้ามาเว็บแล้วมันง่ายดี วันนั้นมีการโชว์ตัวอย่างของเว็บ DTAC
ครับ
ว่ามันมี option ยังไงก็วิธีการง่ายสุดก็บอกว่าเราก็ไปเอาเว็บที่เขาสำเร็จรูปไปแล้วไปเรียนเข้ามาว่าเลียนแบบขึ้นมาแล้วก็ถึงเวลาก็โอเคมานั่งคิดเองปวดสมองหัวงอกเปล่าๆนะเพราะนั้น ว่าใครบอกไม่ได้ว่านะ <laughs> นะเพราะนั้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมถามว่าที่อาจารย์ศิลาบอกว่าผมบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องความลับอะไรที่เราจะแชร์ให้กันมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องปกติท่านทำได้ก็ดีถ้าทำไม่ได้ก็ฟังไว้เอาสักวันหนึ่งอาจจะทำหรือสักวันไม่ทำก็เรื่องของท่านมันเป็นเรื่องผมที่อยากพูดเท่านั้น
ครับ อันนี้เป็นส่วนที่เสริมจากท่านอาจารย์วีรพลเมื่อช่วงเบรกแรกนะครับจะเห็นว่าถ้าอาจารย์หากินกับเด็ก ในระดับม.3 หรือม.6 ที่เป็นลูกค้าหลักของอาชีวะเราเนี่ย อันดับหนึ่งเด็กในปัจจุบันนี้ใช้เวลากับโลกออนไลน์มากที่สุดนะอาจารย์ มากที่สุดเลยนะครับรองลงมาคือทีวีแล้วก็การฟังเพลง
ไอ้ทีวีเนี่ยเราไม่มีปัญญาออก
ไม่มีทางฉะนั้น
ไอ้ฟังเพลงเราจะเอาสร้าง music ของเราเองก็ค่อนข้างลำบากไอ้เพลงผมมีอยู่อย่างอาจารย์
ครับ
พูดเรื่องร้องเพลง วันศุกร์ไปดูได้เลย เด็กทุกคนต้องร้องเพลงมาร์ช ผอ.ขึ้นหน้าเวที ร้องเพลงแต่ไอ้ประชุมประจำเดือน
ครับประจำเดือน
ไอ้นี่ความลับ เรื่องน่าอาย ประชุมประจำเดือนเนี่ยครูทุกคนต้องขึ้นมาร้องเพลงแล้วก็ ไอ้เพลงมาร์ชซับไตเติลก็จะขึ้น
ปลุกใจปลุกใจ
ปกติผมประชุมก็จะขึ้นตบมือไอ้ครูก็จ้องดูไอ้ดูผอ.แกตบไปเข้าจังหวะ ผมเนี่ยนะ ไม่มีความสามารถเรื่องการร้องเพลง ตบมือยังไม่เข้าจังหวะเลยทีหลังลงมาตบข้างล่างไม่มีใครเห็น <laughs> นะแต่ว่าเวลา เราจะต้องสร้างความรักและความผูกพัน ร้องเพลงมาร์ชผมขึ้นหน้าเวทีมันไม่ตบมือร้องเพลงเราก็อาปากไปมันก็ไปตามเพลงมันแหละนะเด็กทุกคนก็จะร้องเพลงมาร์ชนะ เรื่องของพอดีเวทีเราใหญ่นิดนึง เราไม่ให้เด็กเราร้องเพลงชาติหรือเพลงมาร์ชโดยการเปิดเทปหรือแผ่นเสียงใดๆทั้งสิ้น ทุกคนต้องร้องสด นะเอาขึ้นมาทีละห้องเลยขึ้นเพราะว่าเวทีเราใหญ่ขึ้นมาเต็มห้องเลยอย่างน้อย50คน40 50คนแล้วมีการประกวดกันโอ้โหร้องเพลง กระหน่ำนะเพราะว่ามันมีรางวัลให้ครูก็กลัวเสียหน้าเพราะว่าเราแจกตังค์และแต่ตังค์ที่เราแจกนะอาจารย์ เด็กไปแข่งอะไรมาทั้งนั้นไม่มี ชักเปอร์เซ็นต์ให้กับทางโรงเรียน สมมติไปแข่งของ
กรุงไทยยุววณิชอะไรกันแล้วแต่
วันนี้ได้มา 20,000 ทำรายงานมาเอาไปไหนบ้าง ก็ทำบันทึกมาให้นักเรียน 15,000 ให้ครู 5,000 แต่ไอกองกลางเบิกอุปกรณ์เบิกโรงเรียน
ครับ
ก็เป็นเรื่องปกติ ก็บอกบริษัทก็นึกว่ามันไม่ได้ไง
ครับ
ไปแข่งมาไม่ได้เราก็ต้องเสียของไปแล้วแต่ได้มาก็ให้กับคนทำเขาไม่ใช่ว่าต้องให้กับโรงเรียนอันนี้เป็นเรื่องเล็กน้อย แต่เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องให้กับครูเขาเพราะนั้นการแข่งขันอะไรที่บางทีได้เป็นหมื่นเป็นแสนนะให้กับครูหมดแต่เราต้องบริการเรื่องรถบริการเรื่องเบี้ยเลี้ยงไปต้องกินเบี้ยเลี้ยงต้องจ่ายเบี้ยเลี้ยงเขานะจะบอกว่ามันเวลาทำการ มันอยู่โรงเรียนก็กินไปก็กินแต่ราคามันต่างกันแล้วถึงเวลาเนี่ยคิดน้อยคิดเล็กคิดน้อยเนี่ยโอ้โห ก็บอกไอ้เสือไม่ต้องพูดหรอกไม่ใช่ตังค์มึงนี่ใช่แต่มันก็ไม่ใช่ตังค์เราแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่บอกว่าผมก็เอาความรู้สึกผมเนี่ยไปเป็นนักเรียนไปเป็นครูเวลาไปแข่งขันไปไหนขึ้นมาเด็กว่า ถ้าเด็กเรามีความรู้สึกว่าได้ไปเลี้ยง100ของมึงได้ป่ะ ถ้าเป็นเพื่อนกันมานะเฮ้ยของกูให้100เด็กช่วยโฆษณาให้แค่100 บาทโฆษณาให้แล้วโอ้โหมาเรียนที่นี่ให้ตังค์ด้วยเว้ยไปเลี้ยงอ่ะ
ครับ
เมื่อก่อนมีอยู่วันหนึ่งมั้งไปแข่งใกล้ๆ รถตู้ไปอยู่ให้2 แถวครูได้อายอาย <laughs> ลงจาก2 แถวไปทั้งเด็กทั้งครูหน้าแหกไปเลยบอกว่าช่างมันเถอะมันนานๆทีนะบางทีเรื่องเล็กน้อยเนี่ยบางทีผมก็ไม่สนใจมึงก็สองแถวหน้าโรงเรียนเช่าไปสิ <laughs> เด็กว่า
ไปเจอวิไลอื่นเขารถตู้สวยๆกัน
ใช่ก็เรานั่งสองแถวไปช่างมันเถอะไปที่หลังไม่ทำแล้วนะเพราะว่าเราไม่ได้ไปใส่ใจเรื่องแบบนี้กับเขาแต่ถ้าเราใส่ใจมีความรู้สึกว่าเล็กน้อยมันก็เด็กมีความรู้สึกที่ดีที่บอกว่าอะไรก็ตามที่มีความรู้สึกที่ดีกับทางตัวเด็กเราทำไว้เถอะตัวครูทำไปเถอะมันก็จะมีความรู้สึกว่า รักโรงเรียนนะแค่นั้นแหละรักโรงเรียนนะแล้วก็เมื่อมีการประเมินขึ้นมาแล้วเนี่ยย้อนกลับมาอีกที เด็กก็ประเมินครู ครูก็มีความรู้สึกว่าถูกประเมินเพราะนั้นให้ครูทุกคนประเมินผู้บริหารหัวหน้าภาคหัวหน้าแผนกประเมินไปเลยทำงานเป็นไงสุดท้ายให้ประเมินผอ.ครูทุกคนเจ้าหน้าที่ทุกคนต้องประเมินผอ.เวลาประเมินไม่ต้องถามว่าผอ.มีวิสัยทัศน์ไหมผอ.เป็นอย่างงู้นไม่มีให้โหวตอยู่2 ข้อปีหน้าให้ออกให้อยู่ เอาจริงๆปีหน้าโหวตเลยคลิกให้อยู่กับคลิกสมควรให้อยู่ต่อไปสมควรให้ออกหมายที่ผมไม่ได้มีเว็บไปดูนี่เรื่องจริง วันเมื่อราชมงคลเขามี มาขอเป็นอะไรนะไอ้ นอกพื้นที่ทางกรรมการเข้ามาเป็นเกียรติด้วยนะครับแล้วก็โชว์เว็บผม
ครับ
ครูไม่ได้เปิดดูนะประเมินเสร็จแล้วไม่ได้เปิดดูไม่ค่อยได้เปิดดูว่าขี้เกียจเปิด คลิกไปคลิกผิดคลิกโชว์มาเลย ประเมินให้ออก6 คน ผมก็เฉยๆนะกรรมการบอกอุ้ยอาจารย์เจิด6 คนให้ออกใครวะเอ้าผมจะไปรู้ได้ไงอ่ะ แล้วต้องรู้ไหมผมบอกว่าผมก็ไม่ได้ว่ากรรมการครับ ถ้าเราให้สิทธิ์กับครูเขา เราไม่ต้องรู้ว่าเป็นใคร ถ้าประเมินสัก30 คน50 คนเนี่ยมันต้องดูตัวเองแล้วนะ เพราะว่าผมบอกครูว่าด้วยเกียรติของผมเนี่ยแอดมินรู้คนเดียวแล้วผมก็ไม่เคยไปถามเป็นหน้าที่เราแต่ครั้งล่าสุดใครมาดูงานนะขอนแก่นมาดูงานก็คิดก็ดูเหลือคนเดียวค่อยช่วยหน่อยแต่มันอาจจะยังไม่มาประเมินให้ครบก็ได้ก็ไม่รู้
ครับ อีก5 คนยังไม่มาครับหมอ
นะ 5 คนก็คือ ชายหญิงในดวงใจของผม นะเป็นหน้าที่เราต้องแก้ปัญหาอาจจะไปเหยียบตาปลาตัวไหนก็ไม่รู้แต่ผมก็เวลาประชุมใหญ่ผมก็บอกว่า ผมอโหสิกรรมไปแต่ก็ กรรมใดที่ทำให้ ก็ขอผมมาบอกว่าสิ่งที่ผมให้ทุกคนก็คือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสิ่งที่เคยพลาดพลั้งท่านในอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยผมจะอโหสิกรรมกับเขา ทุกเดือนที่ให้กับครูเขาอย่างน้อยฝึกความรู้สึกที่ดีเขาว่าเราเนี่ยให้อภัยกับเขา เพราะนั้นครูเขาก็มีความรู้สึกว่าประเมินผอ.ได้ประเมินหัวหน้าได้ เด็กถูกประเมินเขาก็ลด pressure ลงมาน้อยหน่อย ลด pressure ลงมาก็มีความรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของการประเมินมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบว่าถูกประเมินแล้วโอ้โหเราโอ้โหใครประเมินต้องรู้ให้ได้ต้องเป็นใครนะไปดูที่แอดมินไปดูที่ใครถ้ารู้ขึ้นมาเนี่ยใจเราจะหายแวบ แล้วจะบอกว่าทำใจได้ไม่เชื่อไม่เชื่อ คนไทยเนี่ยชอบไปพูดความจริงแต่ไม่ยอมรับความจริง ไม่จริงอะคนไทยน่ะรู้ความจริงขึ้นมามันรับไม่ได้เพราะนั้นผมก็ไม่รู้ผมก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เวลาประชุมก็แซวเล่น6คนในดวงใจ ยังมีอยู่ก็ไม่เป็นไร <laughs> นะไอ้ที่เรียกแดกดันนะบอกนะ
ไม่ครับผอครับเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นแค่นั้นเองครับ
<laughs> นะอันนี้คือสิ่งที่เราอยู่ด้วยกันก็บอกว่าแล้วนี่ก็เป็นลูกศิษย์ส่วนใหญ่ครูที่ในวิทยาลัยเราเป็นลูกศิษย์ค่อนข้างจะเยอะถามว่า
เกิน 50% ครับ
ทำไมเอาแต่ลูกศิษย์อ่ะ ก็ เอาสมมติรับครู คอมพิวเตอร์ ครูคอมพิวเตอร์เนี่ยสเปคในการสอบต้องเขียนโปรแกรมต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้มันเสร็จ TA หมด TA เนี่ยนะผมได้ข้อมูลมาจากน้องชายที่เรียนราม เมื่อประมาณสัก20 ปีที่แล้วน้องชายไปเป็นผู้ช่วยอาจารย์วันละ100 บาท ที่รามนะก็เราก็มีความคิด ครูพิมพ์ดีดเราเมื่อก่อนสอนระบบแมนนวลเนี่ยนะพิมพ์ดีดเราสอนคนเดียวช่างสอน2 คนมันเยอะแล้วคอมพิวเตอร์มาครูก็สอนคนเดียวโอ้โหแล้วไปชอบเด็ก50 คน ก็เลยความรู้สึกว่าถ้าลดภาระของครูสายสามัญไอ้ครูสายบัญชีไอ้ครูสายบริหารเนี่ยเขาเป็นตัวหลักที่ทำเงินให้นะ ทำตัวหลักพาณิชย์เนี่ยเปิดกันเยอะเพราะว่าเป็นตัวหลักในการทำเงิน
กำไรเยอะ
กำไรเยอะเพราะฉะนั้นถ้าคอมพิวเตอร์เราเนี่ยจะต้องเป็นหนึ่งไม่มีเรียนมานั่งคู่กันแล้วมาเรียนทีละเครื่องนะต้องมีระบบการซ่อมไปดีเครื่องเสียปุ๊บจะต้องเปลี่ยนทันทีไวรัสมีจะต้องแก้ทันทีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีสุดก็คือ TA ผู้ช่วยอาจารย์ เมื่อผู้ช่วยอาจารย์ขึ้นมาเนี่ยสเปคเราไม่บรรจุ ครั้งแรกบรรจุขึ้นมาโอ้โห30 ห้อง บรรจุ30 คนเงินเดือนเป็นล้าน ต่อปีนะก็เลยมีความรู้สึกว่า เราก็บอกเข้ามาเป็นนโยบายเธอจบปวสเรียนราชมงคลเสาร์อาทิตย์เธอทำงานจันทร์ถึงศุกร์5 วันเท่ากัน แล้ว เธอจะได้ความรู้เพราะว่าเธอจะเกิดจากขบวนการที่ครูมาสอนห้องนี้แต่ละวิชามาแล้วครูให้เธอลงโปรแกรมฆ่าไวรัสและเธอก็ฟังครูสอนไปด้วยเธอจะได้รับความรู้มาก นี่คือข้อที่เด็กเขาได้เปรียบเวลาไปสอบบรรจุ ทำงานในอมตะหรือที่ใดนี่คือเด็กเราได้เปรียบเพราะว่าเขามีความรู้มากตรงนี้เวลาสอบเป็นครูขึ้นมามันก็จะเป็นลูกศิษย์เราจะเป็นหลัก นะเพราะฉะนั้นเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยปัจจุบันนี้เรามีความสนุกกันเพราะว่า ผลิตเองใช้เอง นะผลิตเองใช้เองซะเยอะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีลูกศิษย์เราก็ไปไหนผมเนี่ยจะอายุเด็กจะลูกศิษย์อายุมากก็ความเป็นครูเนี่ยจะพูด ครูกับเธอเสมอแล้วพยายามจะบอก กับครูว่าอย่าใช้คุณกับผม ความเหินห่าง นะมันจะมากขึ้น แต่ถ้าเป็นมหาวิทยาลัยเรียกอะไรแบบหนึ่งนะเหมือนกับพ่อแม่เรียกว่านี่คุณนี่ผมเป็นพ่อคงไม่ได้มันยกตัวอย่างง่ายๆนะเพราะฉะนั้นเวลาครูนักเรียนใช้เหมาะสุดก็คือเธอกับครูมันก็จะติดไปนักเรียนบางคนอายุ50กว่าแล้ว มันเรียนภาคค่ำอะไรขึ้นมาเงี้ยก็โอเคครูกับเธอบางคนมาเจอตอนอะไรนะ
รุ่นแรก ครับ
ครบรอบ25 ปีปีหน้าครบรอบ30
ใช่ครับ
ปีบางคนโอ้โหดมมากราบเท้าเลยนะ <laughs> หัวงอกฟันฟางหลุดไม่มาก็ตั้งพอยังปิ้งอยู่นะเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรา มีความคิดว่า เราจะพัฒนา โรงเรียนหรือวิทยาลัยของเราเนี่ยมันจะขบวนการหลายๆอย่างที่จะต้องให้ทุกคนช่วยกันทำทีมงานของเราช่วยกันทำนะครับในเวลา15 นาทีเอามีหัวข้ออื่นไหม
ครับ ไม่มีนะครับผอครับก็ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ท่านอาจารย์เขาถามบ้างเผื่อบางทีเราพูดกันไปตั้งเยอะเขาอาจไม่เห็นโดนใจเขาเลย
ได้เลย
<laughs> เขาอยากจะรู้อะไรก็จะได้ให้ถามแต่จริงๆ
ถามได้ทุกเรื่องตอบได้ทุกอย่าง